สวัสดีครับ อ่านะครับ วันนี้เรามาสอนทำเสื้อสีรุ้งนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็กดเข้าไปที่ตัวแอป ไอ บี Pen ก่อนนะครับ แล้วเราก็เพิ่มขนาดนะครับ ขนาดภาพมานะครับ โอเคครับ แล้วก็เลือกตารางที่เราต้องการนะครับ ยิ่งใหญ่มันก็จะยิ่งชัดขึ้นนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราก็กดโอเคไป ให้เข้ามาหน้าแก้ไขนะครับ เราก็กดเลือกรูปภาพนะครับ รูปที่เราต้องการที่เราทำไว้แล้วนั่นแหละครับ อืม เป็นเสื้อสีไหนลายไหนก็ได้นะครับ โอเค ผมก็จะเลือกเป็นรูปของผมนะครับ ก็รอมันนะครับ แล้วปรับขนาดครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกไปเลยครับ พอเราติ๊กถูกนะครับ มันก็จะได้มาเป็น layer รูปนะครับ ต่อไปครับ เพิ่มเสื้อของเรามาครับ หาเอาที่พิมพ์ที่ Google เลยนะครับ รูป หรือใครจะยังไม่ใส่รูป รูปภาพ เอ้ย รูปเสื้อก็ได้นะครับ โอเค แล้วก็เพิ่มมา ขยายขนาดตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกไปเลยครับ มา นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาเสื้อมาไว้ข้างหลังนะครับ แล้วเราก็กดไปที่นะครับ layer เลือกจุดนะครับ ตัวเนี้ยครับ เอาถังสีมาเทใส่นะครับ ที่ขอบนอกครับ layer เลือกจุดมันจะเป็นลงสีเฉพาะจุดที่เราต้องการนะครับ เราก็มากดเข้าตัวนี้เลยครับ โอเคนะครับ มันเป็นไม่เต็มไม่อะไร แล้วก็กดเทลงไปเลยนะครับ โอเคครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับทุกคน แล้วเสร็จแล้วเราก็กดไปที่ layer นะครับ เราก็กดมาที่ layer ที่เราว่างเปล่าครับ layer ว่างเปล่ากดเรียกมา เพราะอย่าลืมคลิกเปลี่ยนเป็นตรงสี่เหลี่ยมนะครับ เปลี่ยนเป็นพื้นที่ที่เลือกนะครับ ก็คือปรับมาในตัวเสื้อของเรานะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกแปรงครับ เป็นบัตร บัตรอ่อนนะครับ แล้วก็มากดเลือกสีครับเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดใบบรรทัดนะครับ ปรับให้มันเป็นเส้นตรงนะครับ เวลาเราระบายมันจะได้สวยๆนะครับ มันจะได้ไม่ออกข้างไม่เอียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบายไปเลยครับ ระบายสีที่เราต้องการ สีไหนก็ได้นะครับทุกคน แล้วเราก็เลือกอีกสีหนึ่งนะครับ ผมกดผิดเด้อ อ่ะ เลือกเป็นสีเขียวมิ้นท์นะครับ นั่นแหละ ฟัง เออ สีเขียวมิ้นท์นะครับ เสร็จแล้วเราก็ระบายไปเหมือนเดิมครับ ระบายไปเลยครับ ระบายไปเลย สีที่เราต้องการเราอยากได้สีไหนเราก็ระบายไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมก็จะระบายไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ พอเราได้อย่างนี้มาแล้วนะครับ เราก็กดไปที่ layer นะครับ เราก็กดมาเปลี่ยนเขาเรียกว่าโหมดเบรลนะครับ หาสีที่เราต้องการครับ มันมีโทนดำกับโทนขาวนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็กดให้มันอยู่ที่ layer นี้ layer เดียวนะครับ ก็คือเชื่อมกันนะครับ การตัดออกนะครับ โอเคครับ แล้วเรากดมาที่ layer เลือกจุดเหมือนเดิมครับ กดไปที่สี่เหลี่ยมนะครับ เอาตัวที่เราเลือกออกนะครับ นี่เราก็จะได้แล้วครับ แค่นี้มากครับ ง่ายๆท่านผู้ชม ทำตามกันได้นะครับ ด้วยแอป ไอ บี Paint แอปเดียวนะครับ โอเค แล้วกดเปิดเสื้อของเรามานะครับ นี่ครับ มันก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค อ้าว ผมลืมนะครับ อย่าลืมรวม layer ด้วยครับ นี่ครับ ตัวลูกศรชี้ลงนะครับ มันก็จะช้านะครับ โทรศัพท์ผม เรากดมาที่เสื้อเหมือนเดิมครับ แล้วก็ปรับนะครับ แล้วก็ปรับขนาดตัวโลโก้หรือว่าแบบเสื้อของเราครับ ให้พอดีนะครับ นี่ครับ ใส่ที่เราต้องการนะครับ เราต้องการขนาดไหนนะครับ เล็กใหญ่นะครับ ทำได้ทุกตัวนะครับ แบบไหนก็ทำได้ครับ สีรุ้งสวยๆนะครับ พร้อมสกรีนเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน หรือว่าจะเอาเป็นแบบ ไม่มีเสื้อหรือมีก็ได้นะครับ เอาแบบไม่มีเสื้อก็ได้ครับ เรากดมาที่อันนี้ครับ แล้วกดพื้นหลังเป็นสีเปล่านะครับ แล้วก็กดบันทึกเลยครับ พร้อมใช้งาน โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์บอกด้านล่างเลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฟุ้ง